เอาละครับก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่องผู้กล้าที่ถูกทอดทิ้งหลังจากที่ฆ่าจอมมารเสร็จนะครับผมก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมทุกคนกดไลค์เราไปดูกันเลย ชายแดนอาณาจักรเดียวแกรน มีครอบครัวอันแสนแปลกประหลาดครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ สามีเป็นผู้กล้าชื่อของเขาคือลอยปลัง เขามีภรรยาแสนสวยชื่ออิบลิส ถึงจะมีใบหน้าที่งดงามแต่ว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอเป็นราชินีมังกรอันสุดแสนจะน่ากลัว และเขามีลูกสาวคนโตชื่อว่าอลิส เธอเป็นลูกบุญธรรมของลอย ตัวตนจริงๆของเธอก็คือลูกสาวของจอมมารที่ถูกลอยสังหาร และสุดท้ายลูกสาวคนเล็กมีนามว่าโซเฟีย จอมเวทอัจฉริยะที่ถูกขนานนามว่าแม่มดแห่งภัยพิบัติ นี่คือครอบครัวอันสมบูรณ์แบบที่ราวกับถูกสร้างมาจากเทพแห่งความชั่วร้าย องค์ไหนสักองค์ และนี่คือเรื่องราวของครอบครัวอันแสนสุขสันต์ ครอบครัวนี้ ช่างน่าประทับใจจริงๆนักรบหนุ่มเอ๋ย กองทัพนับพันพ่ายแพ้โดยที่เจ้าที่ ใช้มือเพียงแค่ข้างเดียว พลังนั่นมันอยู่เหนือขอบเขตของมนุษย์ไปแล้ว มันราวกับเป็นพลังพระเจ้า ไม่สิพลังของเจ้ามันยิ่งกว่าพระเจ้าซะอีก แต่ว่าเจ้าช่างน่าสงสาร หลังจากเจ้าฆ่าข้าได้ เจ้าจะมีเป้าหมายในชีวิตเหลืออยู่อีกงั้นเหรอ หรือว่าเจ้าคิดจะมีความสุขกับชีวิตที่ผู้คนสรรเสริญเจ้าไม่เลย พวกมันจะหวาดกลัวเจ้าและมองว่าเจ้าเป็นภัยคุกคาม ถ้าหากว่าเจ้าพร้อมรับสิ่งนั้นแล้ว ก็จงฆ่าข้าซะ นักรบหนุ่ม จงจำเอาไว้ ความตายของข้าคือเส้นทางที่เจ้าเลือกเอง และเจ้าจะย้อนกลับมาไม่ได้อีกแล้ว ลาก่อนจอมมาร ลาก่อนนักรบผู้กล้าลอยบลัง หยุดก่อนค่ะ องค์หญิง จะให้เขาพบท่านไม่ได้เด็ดขาด ท่านจอมมารพ่ายแพ้แล้ว ตอนนี้ท่านเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเรา ได้โปรดกรุณาเข้าใจด้วยนะคะ ท่านพ่อ ผู้กล้า ผู้กล้าเหรอ ผู้กล้า สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องฆ่าแกให้ได้เหมือนที่แกทำกับท่านพ่อ ครึ่งปีต่อมาอาณาจักรเดียวแกรน พระราชวังเดียวแกรน และนั่นมัน ท่านลอยผู้กล้าที่กอบกู้ประเทศเราเอาไว้ หล่อจังถึงเขาจะไม่ใช่สายเลือดขุนนางแต่ยังไงฉันก็จะแต่งกับเขา ว่าแต่เขามีแฟนหรือยัง มีแล้วฉันนี่ไงล่ะภรรยาในอนาคตของเขา ยินดีที่ได้พบอีกครั้งขอรับฝ่าบาท กับผมลอยบรังมาเข้าเฝ้าตามที่ท่านเรียกพบขอรับ อ้าว ขอแสดงความยินดีด้วยที่เจ้าเอาชนะจอมมารได้เงยหน้าขึ้นเถอะ แล้วบาดแผลที่เจ้าได้รับจากการต่อสู้กับจอมมารเป็นยังไงบ้างหายดีหรือยัง หายแล้วครับ เป็นเกียรติอย่างสูงครับที่ได้รับความชมจากฝ่าบาท ขอขอบคุณความกรุณาของฝ่าบาทอีกครั้ง ที่มอบสถานที่พักผ่อนกับเงินก้อนโตมาให้ข้า อะไรกันอะไรกันรางวัลพวกนั้นเจ้าสมควรได้รับอยู่แล้ว เจ้าเป็นถึงผู้กล้าที่กอบกู้ประเทศข้าไว้เชียวนะ เรื่องเล็กน้อยพวกนั้นช่างมันเถอะลอย เรื่องสำคัญที่ข้าเรียกเจ้ามาวันนี้ก็คือได้โปรดดูทางนี้ค่ะ ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะขอฝากดินแดนส่วนหนึ่งของข้าไว้กับเจ้า ท่านจะให้สามัญชนอย่างผมดูแลอาณาเขต ในนามของกษัตริย์แห่งเดียวแกรน ข้าขอมอบตำแหน่งหลอดแห่งอาณาเขตชายแดนให้กับเจ้า ข้าได้เตรียมคฤหาสน์ให้เจ้าแล้ว แต่ว่าที่นั่นมันมีปัญหาอยู่นิดหน่อยนี่สิ ในทางทิศตะวันออกของเมืองมายาที่ข้ามอบให้เจ้าดูแล มีเหมืองแร่เหล็กอยู่ คุณภาพดีอยู่มากมาย เจ้าคงพอรู้ใช่ไหม แต่ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามันมีสัตว์ประหลาดอันน่าสะพรึงกลัวเข้าไปอาศัยอยู่ในนั้น ข้าได้ส่งกองทัพชั้นยอดหลายกองทัพเข้าไปปราบมัน แต่อนิจจาไม่เคยมีใครได้กลับมาอีกเลย ลอยเอ๋ย ข้าไม่อยากให้เกิดการสูญเสียอีกต่อไป จงไปฆ่ามันให้ข้าซะ ครับ เดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้ให้เองครับ ฝ่าบาทแบบนี้มันจะดีจริงๆเหรอคะ อาณาเขตที่ท่านมอบให้กับท่านลอย ทั้งแห้งแล้ง เพราะปลูกไม่ขึ้นทำมาหากินอะไรท่านไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าเขาไม่พอใจขึ้นมา มันไม่เป็นแบบนั้นหรอก ตั้งแต่ที่รู้จักมันมา มันไม่เคยต้องการอะไร อย่างกับว่าแค่ได้ใช้ชีวิตไปวันๆมันก็พอใจแล้ว นอกจากนั้นที่นั่นก็มีเจ้าสิ่งนั้นอยู่ ราชันมังกร ตำนานว่ากันว่าเจ้านั่นมันเป็นอมตะ และมีพลังพอจะทำลายได้ทั้งประเทศภายในคืนเดียว แม้แต่จอมมารก็ยังจัดการมันไม่ได้ มันคือตัวตนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่ตัวตนชั้นสูงอย่างมังกร ต่อให้ลอยจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็เทียบกับมันไม่ได้หรอก และนี่ท่านกำลังจะบอกว่าท่านตั้งใจส่งผู้กล้าของเราไปตายงั้นเหรอคะ ใช่ ข้าส่งให้มันไปตาย เพราะมันจะต้องตายไม่มีตัวเลือกอื่นใดทั้งนั้น เดิมทีข้าตั้งใจจะให้มันกับจอมมารฆ่ากันเองและตกตายกันไปทั้งคู่ แต่มันดันแข็งแกร่งเกินไป แม้แต่จอมมารก็ยังทำอะไรมันไม่ได้ โลกของมนุษย์ตอนนี้ไม่ต้องการคนที่มีพลังขนาดนั้นอีกแล้ว ทุกอย่างมันจบลงแล้ว จอมมารก็ตายไปแล้ว โลกนี้ไม่ต้องการมันอีกแล้ว พลังขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องตลก จริงอยู่ที่วันนี้มันอยากจะปกป้องโลกแต่ถ้าพรุ่งนี้มันคิดจะทำลายโลกขึ้นมาจะทำยังไง มีอะไรจะรับประกันได้ว่ามันจะไม่หันกลับมาแว้งกัดพวกเรา เพราะงั้นมันต้องตายเท่านั้น ตอนนี้ไม่มีสงครามแล้ว ถึงมันจะมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้ว1 เดือนต่อมาชานเมืองมายา นี่คือผ่านมาเดือนหนึ่งแล้ว ตั้งแต่นั่งรถม้ามา บางทีทุกคนคงลืมฉันไปหมดแล้ว ว่าพื้นที่ให้ฉันดูแล พื้นที่ที่แม้แต่จะปลูกพืชยังไม่ได้แบบนี้เนี่ยนะ คงไม่พ้นอยากจะเตะเราออกจากเมืองหลวง หรือไม่ก็หวังจะให้ฉันโดนมอนสเตอร์นั่นฆ่าตาย เป็นไปตามที่คาดราชากลัวเรา แต่ก็ไม่มีอะไรน่าจะแปลกใจ ไม่มีใครอยากเก็บของอันตรายไว้ข้างตัว ถ้าเราเป็นราชาก็คงทำแบบเดียวกัน นี่คือผลของการตัดสินใจของฉันในวันนั้น เธอจะเข้าร่วมการทดลองดัดแปลงร่างกายงั้นเหรอ พลทหารลอยบลังครับ พ่อแม่ของฉันตายตอนที่ฉันยังเด็ก และทุกที่ที่ไปไม่ว่าที่ไหนก็ไม่มีใครต้อนรับ ถึงตอนนั้นฉันเลยได้เข้าใจว่าโลกนี้ไม่ต้องการคนที่ไร้ประโยชน์ จากนั้นมาฉันเลยไม่ได้คาดหวังอะไรจากโลกนี้อีกเลย แต่ว่าวันนั้นฉันก็เลือกที่จะยกมือขึ้น นั่นคงเป็นเพราะว่าลึกๆในใจของฉันอยากจะเป็นที่ต้องการของใครสักคน พวกเราทำสำเร็จแล้ว ยินดีด้วยจากนี้ไปนายคือผู้ทำลายล้าง ไม่สินายคือผู้กล้า ช่างเถอะ ต่อให้แกจะกลายเป็นตัวอะไรก็ช่างมัน ในที่สุดหลังจากที่ล้มเหลวมามากมายพวกเราก็ทำสำเร็จ ฝ่าบาทจะต้องพอพระทัยแน่ ก็เหมือนกับที่จอมมารพูด ฉันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่าจอมมาร ตอนนี้จอมมารตายไปแล้วฉันไม่มีเหตุผลที่จะต้องมีชีวิตอยู่ไปแล้ว ฉันมีพลังมากเกินไป พวกเขาหวาดกลัวถึงได้ไล่ฉันออกมา จริงๆแล้วด้วยพลังที่ฉันมี ใครก็ไล่ฉันไม่ได้แต่ แล้วยังไง อยู่ที่ต่อไปจะมีความหมายอะไรในเมื่อพวกเขาไม่ได้ต้องการฉันแล้ว คือ ท่านครับ ท่านครับ มีอะไร มันต้องลำบากใจที่ต้องพูดแบบนี้นะครับ แต่ว่าพื้นที่ข้างหน้าไม่มีหญ้าให้เลี้ยงม้าอีกต่อไปแล้ว และถนนเองก็ขรุขระผ่านไปได้ลำบาก ถ้าเกิดยังฝืนไปไกลกว่านี้แล้วก็ เขากลัวมอนสเตอร์ในข่าวลืองั้นสินะ ไม่เป็นไรมาส่งแค่นี้ก็พอแล้ว ครับ เขาเองก็คงโดนราชาบังคับมางั้นสินะ แต่มาส่งแค่นี้ก็ไกลเกินพอแล้ว ถ้าไม่โดนบังคับแล้วก็ไม่อยากจะมาเลยจริงๆ ที่นี่มันน่ากลัวจะตาย เสียงอะไรนะ อะเอ๋พระผู้กล้าหายไปแล้ว ภูเขามายา ภายในอุโมงค์ ยังดีที่เมื่อตอนแวะเข้าไปในเมือง ซื้อคบเพลิงมาเผื่อไว้ ได้ใช้พอดี แต่ว่ามันเป็นปีศาจแบบไหนกันทำไมราชาถึงคิดว่ามันจะฆ่าเราได้ ทำไมถึงมีพื้นที่ที่ใหญ่ขนาดนี้ใต้อุโมงค์ ถึงกับกล้าลุกล้ำเข้ามาในที่ของข้า เจ้าต้องการสิ่งใดมนุษย์ กลัว ฉันลืมความรู้สึกนั้นไปนานมากแล้ว ฟังนะจักรพรรดิมังกร ภูเขาลูกนี้ไม่ใช่ของแก ภูเขาลูกนี้เป็นของอาณาจักรเดียวแกรน ถ้ารู้แล้วก็ไสหัวไปซะ โอหังดีนี่ ถ้าเจ้ายังรักชีวิต ข้าแนะนำให้หนีไปซะ ตอนนี้จะดีกว่า ขอโทษทีแต่ฉันได้รับคำสั่งจากกษัตริย์มา คงทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่า น่าสนใจดีนี่เจ้ามนุษย์ ข้าจะช่วยส่งเจ้าไปสบายๆก็แล้วกัน ต้านไฟของข้าได้เป็นไปได้ยังไงกัน ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ ก็แค่ใช้บาเรีย พลังงาน บาเรียพลังงานของมนุษย์ ของแบบนั้นจะไปต้านเพลิงของข้าได้ไงกัน ขอโทษทีแต่ของฉันมันค่อนข้างจะพิเศษหน่อย ต่อให้แกพยายามจนตาย ก็ทำอะไรมันไม่ได้หรอก ในเมื่อไฟใช้ไม่ได้ผล ข้าก็จะบี้เจ้าให้เละเลย อาเอ๋นี่เจ้ายังเป็นมนุษย์แน่เหรอ นั่นสิ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เลิกคุยแล้วมาจบเรื่องนี้กันเถอะ ฉันจะต่อให้โดยการไม่ใช้ดาบก็แล้วกัน กัดฟันให้แน่นๆล่ะ ดวงตาแบบนั้นอีกแล้ว เป็นดวงตาที่ฉันคุ้นเคยมันดี เคยเห็นมากี่ครั้งกันแล้วนะ จะถามอีกครั้งนะ จะยอมออกไปแต่โดยดีไหม ถ้าแกยอมไปแต่โดยดีฉันจะไม่ไล่ล่าแก เหอะคิดว่าข้าจักรพรรดิมังกรจะยอมจำนนต่อมนุษย์งั้นเหรอ ข้าขอยอมตายซะยังจะดีกว่า นี่จักรพรรดิมังกร ฉันขอทำอะไรหน่อยได้หรือเปล่า ทำไมแกถึงไม่ยอมเอาจริง เปลวไฟกับหาง แกกะจังหวะมาอย่างดี ให้ฉันถอยแค่ก้าวเดียวก็หลบได้ และถ้าฉันกระโดดถอยไปจริงๆ ตัวฉันก็จะออกไปนอกอุโมงค์ ทำไมเธอ ถึงไม่อยากจะฆ่าฉัน ไม่สิ หรือฉันควรจะพูดว่า ทำไมเธอถึงไม่ฆ่าคนที่เข้ามาที่นี่ เธอแค่ไล่พวกเขาออกไปใช่ไหม พวกทหารคงกลัวจะโดนลงโทษ ก็เลยไม่ยอมกลับไปรายงาน ข้าไม่บอกหรอก เจ้าอย่ามาหลอกถามข้าซะให้ยาก รีบๆฆ่าข้าได้แล้ว คำสั่งคือ ให้ฆ่ามอนสเตอร์ที่อยู่ข้างในนี้ เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียอีกต่อไป แต่ว่าแกไม่ได้ฆ่าใครไม่ได้ทำให้เกิดการสูญเสียใดๆ เพราะงั้นนี่ไม่อยู่ในคำสั่ง ทำไม ถ้าจะฆ่าข้า เจ้าก็ทำได้ง่ายๆไม่ใช่เหรอ ข้ารู้นะมนุษย์ ศพของมังกรนั้น มีค่าซะยิ่งกว่าภูเขาทองคำอีกไม่ใช่ไหมล่ะ เจ้าไม่ต้องการศพข้าหรือไง เจ้าไม่ได้จะต้องเสียอะไรนี่ ก็ใช่ ถ้าเอาศพเธอไปขาย ฉันคงซื้อ ได้ทั้งประเทศ แต่ว่า ฉันไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมด้วย อีกอย่าง ฉันฆ่ามาเยอะมากเกินพอแล้ว ฉันไม่อยากจะฆ่าโดยไม่จำเป็นอีกแล้วนั่นแหละเหตุผล มันไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหม ฉันเป็นนักรบ ออกไปฆ่าทุกคนตามที่เจ้านายสั่ง แม้แต่จอมมาร ฉันก็ยังสามารถฆ่าพวกมันได้ทั้งกองทัพได้ด้วยตัวคนเดียว และเพราะแบบนั้นแหละ เมื่อภัยคุกคามหมดไป มันก็เลยกลายเป็นภัยคุกคามของประเทศนี้แทนจอมมาร เดิมทีคำสั่งก็มีไว้เพื่อให้เราฆ่ากันเองเท่านั้น และเมื่อแกฆ่าฉันไม่ได้ก็ไม่มีความหมายจะต้องสู้กับแก ฮะ ในเมื่อมันจะฆ่าเจ้าแล้ว ทำไมเจ้าถึงยอมรับคำสั่งนั้นล่ะ ฉันไม่มีอะไรเลย จะคนรักหรือครอบครัวก็ไม่มี สิ่งที่มีเพียงอย่างเดียวก็คือพลัง ฉันถูกใช้เป็นเครื่องมือมาตลอดชีวิต ถ้าไม่เป็นเครื่องมือ ฉันเองก็ไม่รู้จะต้องใช้ชีวิตยังไง ฉันถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ และตอนนี้ฉันก็กลายเป็นเครื่องมือที่ถูกทิ้งชีวิตไม่มีความหมายอะไรอีกแล้วในฐานะเครื่องมือ ฉันก็แค่ทำตามคำสั่งสุดท้ายของเจ้านาย ฉันเองก็เกลียดตัวเองที่เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ฉันจะไปแล้ว ถ้าแกอยากจะอยู่ที่นี่ต่อก็ตามใจแก ลาก่อน และเดี๋ยวสิ นักรบ ข้ามีข้อเสนอ เจ้าอยากจะฟังไหม นามของข้าคืออิบลิส แปลงร่างได้ด้วย แล้วนี่แกเป็นผู้หญิงงั้นเหรอ เจ้าชื่ออะไร ลอย ลอย เอาละผู้กล้าลอย จงมาใช้ชีวิตร่วมกับข้าซะ สองเผ่าพันธุ์จะใช้ชีวิตร่วมกันมันจะเป็นไปได้เหรอ ลอยบลัง เขาคือผู้ที่สังหารจอมมารและกอบกู้เผ่าพันธุ์มนุษย์ให้รอดพ้นจากหายนะ แต่ว่าราชาของเขานั้นหวาดกลัวเขาและขับไล่เขาออกมา เขาขับไล่ผู้กล้าของประเทศไปยังดินแดนร้าง สร้างให้เขาสังหารราชันมังกร เพื่อหวังให้เขาทั้งสองฆ่ากันเอง และเขาก็ยอมรับคำขอทั้งหมดนั่น เหตุผลไม่ได้มีอะไรมากมาย เขาใช้ชีวิตเป็นเครื่องมือมาทั้งชีวิต เลยเล่นบทสุดท้ายในฐานะเครื่องมือ เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่เขาเคยทำ เขาคิดว่านั่นคือความหมายของชีวิตเขา แต่แล้วอะไรบางอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อเขาได้พบกับผู้หญิงคนนั้น ชื่อของข้าคือไอริส ผู้กล้าลอยบรัง จงมาใช้ชีวิตร่วมกับข้าซะ จักรพรรดิมังกรอันน่าเกรงขามที่แท้เป็นหญิงงามขนาดนี้ ภูเขามายาด้านในอุโมงค์ ทำไมถึงได้จ้องข้าขนาดนั้นล่ะ ข้ารู้แล้ว เจ้าต้องโดนข้าสะกดอยู่แน่นอน พวกมนุษย์ไม่ว่าจะเก่งขนาดนั้นก็ไม่มีใครต้านทานความงดงามของข้าได้ทั้งนั้น เปล่า แค่กำลังคิดว่าที่แท้ก็ใช้ร่างนี้ผ่านอุโมงค์มานี่เอง เอ๋ นี่เจ้ามองข้าแล้วไม่รู้สึกรู้สาอะไรบ้างเลยหรือไง แบบว่าเห็นข้าแล้วใจเต้นหน้าแดงหรือว่าเกิดความใคร่อะไรอย่างนี้ไม่มีเลยเหรอ มั้ง คนโกหก ข้าว่าหน้าตาข้าก็ไม่ธรรมดานะ ระดับตัวแทนของเผ่าเหมือนกัน และหรือว่าข้าสวยเกินไปจนสมองเจ้าประมวลผลไม่ทัน ช่างเรื่องนั้นเถอะ ที่สำคัญกว่านั้นเรื่องที่ว่าใช้ชีวิตร่วมกันหมายความว่ายังไง นะนี่หรือว่าเจ้าไม่เคยมีครอบครัว เข้าใจแล้ว แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่พูดยาก เธอไม่อยากพูดงั้นเหรอ ถึงฉันจะอยากรู้แต่ก็ไม่เป็นไร ถือซะว่าไม่เคยถาม ฉันไม่ชอบบังคับใครให้พูด เอ๋ เดี๋ยว ข้าบอกให้รอก่อนไง แค่นี้เจ้ายังตีความไม่ได้โตขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย เข้าใจแล้ว ข้าจะพูดแล้ว จงให้ข้าเป็นภรรยาของเจ้าซะ ได้สิ ไหน ง่ายแบบนั้นนะ นี่เจ้าเข้าใจคำว่าภรรยาหรือเปล่าเนี่ย หมายความว่าฉันต้องกลายเป็นสามีของเธอใช่ไหมล่ะ ก็ใช่ แต่ว่าตามวิถีมังกร หากสาบานว่าจะเป็นคู่ครองกันแล้ว จะต้องจงรักภักดีต่อกันไปตลอดชีวิตนะ คิดดีแล้วเหรอ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เครื่องมือก็ตาม ทำตามคำขอให้สำเร็จ ทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องอะไร นั่นแหละคือวิถีชีวิตของเครื่องมือ ไปกันเถอะ ฉันมีคฤหาสน์อยู่ข้างนอก เราอาจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นั่นได้ เมื่อกี้เจ้าถามข้าใช่ไหมว่าทำไมข้าถึงไม่ฆ่ามนุษย์ ก่อนที่เจ้าจะตัดสินใจข้าจะเล่าให้เจ้าฟัง บางที เจ้าอาจจะอยากเปลี่ยนใจก็ได้ กาลครั้งหนึ่งพวกเราเผ่ามังกรเคยอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้ และแล้ววันหนึ่ง ข้าก็พบมนุษย์คนหนึ่งเป็นลมหมดสติอยู่ใกล้ๆ ข้าก็ช่วยเหลือเขาด้วยความเมตตา แรกๆก็เป็นดังที่คาด เขาซาบซึ้งที่ข้าช่วยชีวิตเขาไว้ เขาบอกว่ารู้สึกขอบคุณข้ามากมาย และอยากแนะนำให้ข้าให้เพื่อนของเขารู้จัก และเขาบอกว่าประเทศของเขายินดีต้อนรับพวกเรา และแล้วมิตรภาพจอมปลอมก็ได้ก่อตัวขึ้น พวกเราคอยจับตาดูประเทศอื่นๆ และคุ้มกันขบวนคาราวานให้พวกเขา ต่อมาไม่นานประเทศอันแสนสงบสุขนี้ก็ได้เจริญรุ่งเรือง วันเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว และในวันที่ปกติวันหนึ่ง มนุษย์ที่เราเคยช่วยเอาไว้ก็เอาของขวัญมาให้พวกเรา เป็นแร่ธาตุที่พวกเราชอบมาก เพราะความไว้ใจพวกเรากินมันอย่างไม่ได้สงสัย และแล้วสติสัมปชัญญะของข้าก็ค่อยๆเลือนลาง และพอข้าได้สติขึ้นมาอีกที เหล่าเด็กๆของข้าทุกตัวล้วนตายหมด ในอาหารนั่นมียาพิษพวกเขาหวังจะฆ่าพวกเรา เหตุผลก็คือประเทศของพวกใหญ่โตจะเจริญรุ่งเรืองแล้ว ไม่จำเป็นต้องให้พวกเราปกป้องอีกแล้ว ทั้งที่เคยคิดว่าที่นี่เป็นบ้าน แต่ในวันที่หมดประโยชน์ พวกเขากลับต้องการเลือดเนื้อของเรา และทันใดนั้น ข้าก็ขาดสติ ข้าไม่เหลือความทรงจำในค่ำคืนนั้นอยู่อีกเลย พอข้ามีสติขึ้นมาอีกที ทุกอย่างก็จมอยู่ในกองเพลิง จริงอยู่ที่ข้าแค้นแต่ในช่วงเวลานั้น ข้ากลับสงสัยขึ้นมา คนที่สั่งฆ่าพวกเรานั่นเป็นพวกขุนนางระดับสูง ข้าไม่สนว่าพวกนั้นจะตายอย่างทรมานเช่นใดแต่ว่าสามัญชนนั้นรู้เรื่องด้วยหรือไม่ พวกเด็กน้อยพวกนั้นเกี่ยวข้องด้วยงั้นเหรอ การที่ข้าฆ่าพวกเขา ทั้งที่ไม่มีความผิดนั้นต่างอะไรจากสิ่งที่พวกมันทำกับข้า พื้นที่แห้งแล้งด้านนอกที่เจ้าเห็นเมื่อก่อน มันเคยเป็นเมืองหลวงและเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ที่มันต้องเป็นแบบนั้นมาจนถึงทุกวันนี้นั้นก็เพราะเพลิงของข้า และเพราะแบบนั้นพวกนั้นเลยเรียกข้าว่าจักรพรรดิมังกรผู้โหดเหี้ยม จึงอยู่ที่สิ่งที่พวกมันทำกับข้าก็ไม่ใช่น้อย แต่ยังไงเด็กๆที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ควรได้รับผลกรรมนี้ ข้าจึงลงโทษตัวเองด้วยการกักขังตัวเองเอาไว้ที่นี่ สำหรับข้ามันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมาก และในช่วงเวลาที่ข้ากำลังท้อแท้กับชีวิตจนแทบจะทนไม่ไหว ก็เหมือนโชคชะตาได้เล่นตลกกับข้า ส่งคนที่มีพลังอำนาจมากพอที่จะสังหารข้ามาหาข้า แต่เขาคนนั้นกลับไว้ชีวิตข้า ถ้านี่ไม่เรียกว่าโชคชะตา แล้วจะเรียกว่าอะไร เอาละครับ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมรอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ